สมมติอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์งาน100นะฮะ0เวลา อันนี้งานนะ เวลา อันนี้คือเวลาเสร็จโอเคเสร็จตรงนี้แล้วก็เก็บงานไปนะเอาเสร็จตรงนี้นะเสร็จ100ใช่ปะ ก็ มีงานอยู่2ชนิด critical work ต้องทำอันนี้เสร็จแล้วถึงจะทำอันนี้ได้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 นะ อันนี้เรียกว่า critical work นะอันนี้คือ non critical พูดง่ายๆว่า สมมติตึก8ชั้นพอทำชั้น1เสร็จปลูกต้นไม้ได้เลยไหม ได้ ทำกระถางต้นไม้ได้ไหมทำม้านั่งได้ไหมได้แต่ควรทำไหม ไม่ควร ไม่ควรแต่ทำได้ไหมได้ หมายถึงว่าทำตรงนี้เสร็จก็ทำตรงนี้ได้นะฮะแล้วแต่ตรงเนี้ยอาจจะต้องเสร็จก่อนตรงนี้ นะก็งานชนิดเนี้ยมันก็จะมีประเภทอย่างเงี้ยเยอะ อาจจะต้องทำตรงนี้เสร็จ นะ ทำตรงนี้เสร็จ แล้วขึ้นมาทำอันนี้นะแล้วก็ไปอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีเยอะอันนี้ก็อันนี้ประเภท เขาเรียกว่า non critical นะ อย่างเงี้ย non critical นี่คือ critical อีกตัวคือ non critical คือไม่ critical มีแค่2ประเภทเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราล่นตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น early start work ถูกไหมฮะ ถ้าเราล่นไปหลังก็ late start นะถ้า early start งานก็จะมาอย่างนี้ เสร็จเร็ว อันนี้คือ early start curve นะแต่ถ้าเราล่นไปหลังบท ก็จะเป็นอันนี้เป็น late start เป็นงานที่เริ่มช้าก็เสร็จช้า ใช่ไหม ย่านเนี้ยเป็นย่านที่เป็นไปได้ เห็นไหมอยู่ในหลังเสื้อเราอะนะแล้วตัวที่เราเอามาใช้ก็คือมีน จะอยู่แถวๆนี้ที่วางแผนอะ ที่เป็น S curve ที่เป็นป้ายบริษัทเราอะนึกออกไหมอันนี้เป็นกระดาษกราฟ นะแต่คนอาจจะไม่รู้จัก curve นี้ที่ผมเรียกว่าเป็น curve กล้วยหอมอ่ะใช่ไหมเป็นกล้วยหอมเพราะนั้นพอวางแผนงานมามันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าใครวางมาแล้วอยู่ตรงนี้ชันเดอะไรเงี้ย นะ ถามว่า curve นี้ทำได้ไหมได้ curve นี้ทำได้ไหมได้แต่เสี่ยง นะก็ ทั้งสองงานถามว่าทำไมไม่ทำ ไม่ทำเพราะไม่ประหยัดคุณทำไปทำไมมานั่งทำเดี๋ยวนี้ทาสีไปทำไมทำเดี๋ยวนี้ถูกไหมปลูกเบื้องยางทำเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แต่ว่ามันจะใช้หัวสมองไม่ดีเข้าใจนะฮะ นะเพราะฉะนั้นพอทำไปมันเกิดอาการเจคืองานมันไปนาน curve อยู่แถวเนี้ยแล้วบอกเสร็จไหม เสร็จก็หก จะไปเสร็จได้ไงมาถึงนี้จะต้องเสร็จมันก็พูดขึ้นไปแบบ เสร็จแบบวันนี้ปลูกไอ้แบบที่เราทำเสร็จนั่นแหละ นะเพราะนั้นเวลามันจะต้องนั่นด้วย ก็ อย่างเงี้ยตกลงพอมาถึงตรงนี้จะเห็นว่า1 ถึง 7คือ Project Management Consultant ถูกไหมฮะ1 ถึง 7คือการบริหารโครงการ2 ถึง 7ใช่ป่ะ2คือโครงการมันมีก่อสร้างได้แล้วก็เป็น CM ถูกไหมฮะนะแล้วถ้า5 ถึง 7ก็เป็น Construction Supervision เข้าใจนะแต่ถ้าเริ่มจาก 7 ไปแล้วมันเป็น Facility Management เป็นการบริหารอาคารที่เสร็จแล้ว เข้าใจนะฮะ นะซึ่งตรงหลังเนี่ยเรายังไม่ได้ทำเลย เข้าใจไหมฮะแล้วก็ติดต่อกันโดยระบบของเราเนี่ยใช่ไหมไอ้ของเรา Build Sidewalk อะนึกออกมาผมอยู่ตรงนี้ผมเปิดเนี่ยผมไปไหนผมก็เห็นผมคุยไปเรื่อยนะเพราะนั้นพวกเราช่วยกันใส่เนี่ยนะ ก็มีคนที่เขาจ้างเราเพราะว่าเขาเห็นว่าเอ้ยระบบเราดีแล้วเราแจกฟรีด้วย เข้าใจนะตัวเนี้ย ถ้ามันลิงก์เข้ามาในระบบ Security มันก็จะเหมือนกับ เอาเครื่องดับเพลิงมาติดตั้งก่อน มาใช้ชั่วคราวก่อนในระหว่างก่อสร้าง เพราะยังไงมันตึกเสร็จก็ต้องใช้อยู่แล้วถูกไหม แต่ถ้าเอาเครื่องดับเพลิงมาตั้ง ผู้รับเหมาจะได้ไม่ต้องคิดราคามันจะได้ไม่แพงไงถูกไหมแล้วถามว่าพอเสร็จแล้วก็ส่งมอบไปเลยก็จบ แต่ถ้าคุณจะให้เขามาก่อนก็ต้องหาทางจ่ายตังค์เขาก่อนถูกไหม เข้าใจไหมฮะอันนี้ก็คือการบริหารโครงการแบบหนึ่งเหมือนกันโอเคไอ้เรื่องพวกนี้เราเคยดูกันแล้วก็คงไม่ดูนะก็จะผ่านไปเลย นะพวกนี้เราเคยดูกันหมดแล้ว นะที่บอกว่าถ้าโครงการใหญ่มันมี PMC มี CSC มันอยู่ในหนังสือผมแล้วเพราะนั้นผมจะไม่พูดเราก็พูดแต่ตรงรหัส ใช่ป่ะ ขนาดใหญ่ยังไงขนาดกลางทำยังไงอะไรทำนองเนี้ย นะอันนี้ก็ structure ก็คือ โครงสร้างการบริหารส่วนพวกนี้ก็คือระบบการบริหาร ใช่ป่ะเรามีหมดแล้วส่วนขนาดเล็กเนี่ยมันจะเป็น inspector อย่างที่ผมว่าเนี่ย มีคนมาชวนหลายคนแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าทำ อย่างที่ว่าเนี่ยที่ว่าเอา ไปรับจ้างตรวจบ้านอ่ะ เยอะมากเลยโอ้โหเนี่ย ตรวจคอนโดอีกตอนนี้มีคนมาตรวจเราสิ <laughs> ไม่ใช่เรา โดนตรวจได้สิ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรงานเราคือการแก้ปัญหาเราไม่ต้องห่วง เนี่ยนี่อันนี้คืออยู่ในหน้าหนังสือหน้า38มั้งที่บอกว่า ไอ้ทรัพยากรที่ต้องบริหารนะใช่ไหมบริหารของ material man machine อะไรต่างๆเนี่ยเข้าใจนะฮะ method เนี่ยอยู่ในหน้า 38ไหมในหนังสือนะก็ให้พวกเราดูแล้วกันว่า มันรหัสตรงเนี้ยถ้าเราถอดออกก็จบ นะแล้วไอ้ work instruction work procedure ระบบพวกเนี้ยก็เดี๋ยวพวกเราก็คงมีใครพูดต่อนะผมดู paper แล้วของเราถ้าพูดตามทฤษฎีนะมันจะมีอยู่4ตัวคือ PDCA วงจรคุณภาพอะ Plan Do Check Action แต่ผมพยายามเอาให้มันง่ายหน่อยก็คือเอา3ตัวแล้วกันมีไหม มีระบบไหมมีใช้ไหมมีแล้วใช้ป่ะถ้ามีแล้วไม่ใช้ก็มีค่าแต่ก็ไม่มีอ่ะถูกไหม มีแล้วใช้แล้วได้ผลไหมถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลก็ต้องแก้สิ่งที่มีอยู่ในมือคุณอ่ะ อันนี้ผมทำมานานแล้วนะแล้วหลักการก็คือว่า มันจะต้องเนี่ยมีอันเนี้ยนี่โปรแกรมก็ คือแผนงานถูกไหมอันนี้ checklist ก็อะไรเนี่ยมาเช็คไปตามจังหวะไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วค่อยไปเช็คทีเดียวอย่างนั้นไม่ได้หรอก อย่างนั้นเหมือนกับแกล้งเขาแล้วงานไม่เดินหรอก นะ บทสรุปก็คือก่อนทำก็มีดีมีเสียอย่างที่บอกแล้ว กำลังทำก็มีดีมีเสีย ก็คือมีคนทำมีคนคุมมีคนตรวจ นะ งานมันดีก็ต้องมีคนทำดีก่อน ถ้ามันทำไม่ดีคนที่สองมันก็ต้องไม่ยอม ถ้าคนที่หนึ่งกับคนที่สองมันหัวกันคนที่สามก็ต้องไม่ยอม ถ้า1 2 3มันหัวกันคนที่สี่ก็ต้องไม่ยอมนะแล้วถ้าเรายอมมันจะมีคนสุดท้ายมาไม่ยอมเราเดือดร้อนเลยกันเนี่ยนะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นพวกเราเองเนี่ยนะผมว่ารหัสบริหารโครงการมันเราเข้าใจทุกคนนะแต่ว่าเวลาทำงานเนี่ย จุดของเราคือว่าทำยังไงให้คนที่อื่นๆเนี่ยมันเข้าใจตามเราด้วยซึ่งเป็นเรื่องยาก แล้วไม่พอเขาเข้าใจกันดีแล้วเอาว่ากันไปดีๆไปเรื่อยๆแล้วนะ พอย้ายวงใหม่เริ่มใหม่ว่าวงจรเนี่ย เริ่มใหม่ทุกทีเข้าใจไหม อย่างถ้าคนกลุ่มโลตัสนะอาจจะโอเคอย่างเงี้ยเขาก็ถึงว่า ชุดนี้นะชุดนี้นะชุดนี้เพราะว่าเขารู้ใจกัน แต่พอเราไปหมุนไปอันอื่นแล้วไปเจอแบบอื่นเนี่ยก็ต้องทำใจนะว่ามันเรื่องจุดตรงเนี้ย มันยากเพราะมันเราทำงานกับคนแล้วคนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ทำยังไงจะไอ้ว่านอกจากทีมเวิร์กเราเป็นทีมเวิร์กแล้วเนี่ยคนอื่นเขาก็ต้องเป็นทีมเวิร์กด้วยนะอย่างเวลานี้ที่เราพยายามไปเตะบอลมั่งพยายามไปอะไรต่างๆบ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างทีม นะครับ มีใครถามอะไรไหม ครับไม่มีปมมือ <laughs> โอเค